สวัสดีนักเรียนชั้นม หนึ่ง นะคะ สัปดาห์นี้ นะ วิชานักออมวัยทีนนะคะเป็นวิชาการงานเพิ่มเติม นะคะสัปดาห์นี้เราจะขึ้นเรื่องใหม่นะคะขอ ทบทวน เนื้อหาในสัปดาห์ก่อนหน้านี้ก่อนนะคะซึ่งสัปดาห์นี้เราอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะซึ่งหน่วยแรกเราได้เรียนเรื่องบทบาทของผู้ผลิต นะคะซึ่งบทบาทผู้ผลิตนั้นจะเกี่ยวข้องกับการคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมจรรยาบรรณความรับผิดชอบต่อสังคมการวางแผนกิจกรรมนะคะและพูดถึงทัศนคติและประโยชน์ นะคะซึ่ง ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนั้นเราก็ได้พูดถึง บทบาทผู้บริโภคนะคะ ว่าผู้บริโภคนั้นก็คือผู้ใช้ประโยชน์จากสินค้าและบริการนะคะโดยสนองความต้องการ ที่มีจุดมุ่งหมายสำคัญนะคะก็คือความพึงพอใจ ในสินค้าและบริการนะคะ และหน่วยที่สามเมื่อสัปดาห์ก่อนที่เราได้เรียนไปก็คือความสัมพันธ์ระหว่างผู้ผลิตผู้บริโภคธนาคารและรัฐบาล นะคะซึ่งเราก็ได้ทราบแล้วว่า ธนาคาร เป็น สถาบันการเงินที่ทำหน้าที่ ระดมเงินออมนะคะแล้วก็ให้กู้ยืมนะ ส่วนผู้ผลิตก็คือมีหน้าที่ผลิตสินค้าผู้บริโภคก็จะเป็น คนที่ใช้ประโยชน์จากสินค้าและบริการนะคะส่วนรัฐบาลก็จะทำหน้าที่บริหารประเทศ แล้วก็ ดำเนินกิจกรรมต่างๆทางเศรษฐกิจนะคะซึ่งสัปดาห์นี้เราจะอยู่ใน เรื่องของหน่วยที่สี่สิทธิของผู้บริโภคและผู้ใช้แรงงานในประเทศไทยนะคะซึ่ง เราก็จะแบ่งเป็นสิทธิของผู้บริโภคและผู้ใช้แรงงานนะคะมาดูสิทธิของผู้บริโภคก่อนนะคะสิทธิผู้บริโภคนั้นหนึ่งเลย นะคะ ต้องได้รับข่าวสารนะคะเดิมทีนี่คือรัฐบาลไม่ใช่รัฐบาลรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ย ให้ความสำคัญกับการคุ้มครองผู้บริโภคไว้ ให้บัญญัติถึงคำว่าสิทธิผู้บริโภคไว้ว่า สิทธิของบุคคลซึ่งเป็นผู้บริโภคเนี่ยย่อมได้รับความคุ้มครอง ทั้งนี้ตามกฎหมายบัญญัติไว้ว่า ผู้บริโภคต้องได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายห้าประการหนึ่งเลยได้รับข่าวสาร นะคะได้รับข่าวสารรวมถึงคำพรรณนาคุณภาพที่ถูกต้องและเพียงพอเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการได้แก่ สิทธิที่ได้รับการโฆษณานะคะหรือการแสดงฉลากตามความเป็นจริง นะแล้วก็ ปราศจากพิษภัยต่อผู้บริโภครวมถึงสิทธิที่จะได้รับทราบข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการอย่างถูกต้องและเพียงพอที่จะไม่หลงผิดในการซื้อสินค้าหรือบริการที่ไม่เป็นธรรมนะคะอันนี้สิทธิที่หนึ่งสิทธิที่สองคือสิทธิที่จะมีอิสระในการเลือกหาสินค้าหรือบริการนะคะได้แก่สิทธิที่จะต้องเลือกซื้อสินค้าหรือรับบริการโดยความสมัครใจของของผู้บริโภค ปราศจากการจูงใจอันไม่เป็นธรรมนะคะก็คือต้องเต็มใจนะคะ สิทธิที่สามคือสิทธิที่จะได้รับความปลอดภัยจากการใช้สินค้าหรือบริการ ก็ได้แก่สิทธิที่ได้รับการสินค้าและบริการที่ปลอดภัย คือมีสภาพแล้วก็คุณภาพอยู่ในมาตรฐานเหมาะสมแก่การใช้นะคะ ไม่ก่อให้เกิดอันตรายกับชีวิตนะ หรือว่าแม้กระทั่งร่างกายหรือทรัพย์สิน ในกรณีใช้ตามคำแนะนำหรือระมัดระวังตามสภาพของสินค้าแล้วนั้นนะคะ ก็คือ เราทำตามที่เขาระบุไว้แล้ว ซึ่งเราก็ต้องได้รับความปลอดภัยจากสินค้าที่เขาระบุมาว่าต้องทำนี้แล้วถึงจะปลอดภัยทำตามที่เขาบอกนะคะ สิทธิที่สี่ก็คือสิทธิที่จะได้รับความเป็นธรรมในการทำสัญญา ได้แก่พวกสิทธิที่จะได้รับสัญญาโดยไม่เอาถูกไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบจากผู้ประกอบการนะคะ และสิทธิที่ห้าสิทธิสุดท้ายของสิทธิผู้บริโภค คือสิทธิที่ได้รับการพิจารณาและชดเชยความเสียหายนะคะ ได้แก่สิทธิที่จะได้รับความคุ้มครองและชดใช้ค่าเสียหาย เมื่อมีการละเมิดสิทธิของผู้บริโภค อย่างเช่นเราใช้สินค้าตัวนี้ตามหลักที่เขาให้มาแล้วนะคะว่าใช้ยังไง แล้วเราเกิดความเสียหาย เราต้องได้รับการชดเชยความเสียหายนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ สิทธิต่อไปสิทธิต่อไปนะคะ เป็นสิทธิของผู้ใช้แรงงาน นะ ผู้ใช้แรงงานเนี่ยเรียกอีกอย่างว่าลูกจ้าง นะคะ คือผู้ที่ตกลงทำงานให้กับนายจ้าง โดยได้รับค่าจ้างนะคะ กฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองแรงงานนะเขากำหนดให้ลูกจ้างมีสิทธิต่างๆหลายประการดังนี้ละกันนะคะอ่าสิทธิที่หนึ่งเลยคือหนึ่ง การร้องเรียนเมื่อลูกจ้างไม่ได้รับเงินตามสิทธินะคะ คือหากนายจ้างฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามเกี่ยวกับสิทธิตามที่ได้รับเงิน ลูกจ้างเนี่ยมีสิทธิ์ยื่นคำร้องต่อพนักงานตรวจแรงงาน เพื่อให้ดำเนินการตามกฎหมายได้นะคะสองคือ การหยุดพักผ่อนประจำปี ลูกจ้างเนี่ย จะต้องทำงานครบหนึ่งปีแล้ว ถึงจะมีสิทธิ์หยุดพักผ่อนได้ ซึ่งไม่น้อยกว่าหกวัน นะคะ ในปีต่อไปนะคะ สมมุติเราทำงานครบหนึ่งปี ปีต่อไปเนี่ยเราสามารถ หยุดพักผ่อนได้นะคะ นายจ้างเนี่ยอาจหยุดให้มากกว่าหกวันก็ได้ ส่วนผู้ที่ทำงานไม่ครบอาจจะไม่มีวันหยุดพักผ่อนได้ตามส่วนนะคะ ส่วนข้อสามสิทธิข้อที่สามคือการลาป่วยนะคะ ลูกจ้างเนี่ยมีสิทธิ์ลาป่วยได้เท่าที่ป่วยจริงนะคะ หากลาเกินสามวันเนี่ยต้องใช้ใบรับรองแพทย์เป็นหลักฐานนะคะ ส่วน สี่ การลาเพื่อทำหมัน คือลูกจ้างเนี่ยมีสิทธิ์ลาไปทำหมันได้ แล้วก็ลาต่อเนื่องจากการทำหมันตามที่แพทย์เขากำหนดนะคะ ห้า คือการลากิจ นะคะห้าคือการลากิจ นะคะในการลากิจเนี่ยลูกจ้างก็มีสิทธิ์จะไปทำธุระที่จำเป็นตามข้อบังคับขององค์กรได้อันนี้สามารถลาได้ซึ่งส่วนมากเขาจะให้ลาล่วงหน้านะคะการลากิจ หกการลาเพื่อไปรับราชการทหาร ลูกจ้างเนี่ยมีสิทธิ์ลาไปรับราชการทหารเมื่อมีการเรียก ไปเกณฑ์ทหารอย่างเงี้ยหรือไปฝึกวิชาทหารนะคะอันนี้เพื่อเป็นการทดลองความสามารถตาม กฎหมายว่าด้วยการรับราชการทหารนะคะเจ็ดการลาเพื่อฝึกอบรม ลูกจ้างเนี่ยมีสิทธิ์เพื่อ ลาไปฝึกอบรมหรือพัฒนาความรู้ความสามารถของตนเองได้นะคะ แปดการลาคลอดบุตรลูกจ้างผู้หญิงนะคะมีสิทธิ์ ลาคลอดบุตรครั้งละไม่เกินเก้าสิบวันนะคะก็คือสามารถหนึ่งมีลูกหนึ่งคนสามารถลาได้เก้าสิบวันนะคะ และ เก้า นะคะการทำงานวันหยุดกรณีนายจ้างให้ลูกจ้างทำงานวันหยุดลูกจ้างมีสิทธิ์ได้รับค่าจ้างเพิ่มจากค่าจ้างปกติ อีกไม่น้อยกว่าหนึ่งเท่าของค่าจ้างต่อชั่วโมงในวันทำงาน นะคะอย่างเช่นชั่วโมงหนึ่งได้ค่าทำงานห้าสิบบาท เธอไปทำงานวันอาทิตย์นะคะวันอาทิตย์เป็นวันหยุด เธอก็จะได้เป็นชั่วโมงละหนึ่งร้อยบาทเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าการจ้าง ค่าจ้างของวันหยุดจะได้เป็นหนึ่งเท่านะคะ ของค่าจ้างชั่วโมงปกติ อันนี้ก็ถือว่าเป็น สิทธิของผู้บริโภคและผู้ใช้แรงงานในประเทศไทยนะคะอันนี้ครูจะฝากชิ้นหนึ่งชิ้นงานให้นักเรียนได้ทำคือให้นักเรียนสรุปนะคะ ตั้งแต่ สิทธิของผู้บริโภคนะคะเธอขึ้นหัวข้อสีส้มก่อนเลยว่าสิทธิของผู้บริโภคและผู้ใช้แรงงานในประเทศไทยหนึ่งสิทธิผู้บริโภคก็ สรุปมานะคะแต่หน้าจอที่เธอเห็นเนี่ยครูสรุปให้ละแล้วครูก็อธิบายเพิ่มเติมไปแล้วใครที่ไม่เข้าใจให้สามารถกลับย้อนไปฟังได้นะคะ แล้วก็มาสองสิทธิผู้ใช้แรงงานนะคะ อันนี้ เธอไม่เข้าใจตรงไหนสามารถทักถามได้นะคะในไลน์กลุ่มถ้าไงครูฝากงานชิ้นนี้ไว้ให้สรุปลงสมุด ถ่ายรูปส่งในอัลบั้มนะคะ สัปดาห์นี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ